สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ วันนี้เป็นบทความประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กงเกวียนกำเกวียน ทักษิณส่งภูมิธรรมให้ตั้งเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ร้องยี้กันใหญ่ ว่าเอาอดีตนักศึกษาที่หนีเข้าป่าไปเป็นคอมมิวนิสต์มาคุมกองทัพ แต่ผมว่ายังดีนะ อย่างน้อยภูมิธรรมก็รู้เกาะกูดเป็นของไทย แต่พื้นที่ใต้เกาะซึ่งมีน้ำมันและก๊าซเป็นของใครต้องรอถามนายใหญ่เขาก่อน ทั้งยังรู้ว่าเกาะสองที่จับสี่ประมงไทยไปขังไว้ แต่เพื่อไทยบ่มีไกด์ไม่สามารถให้ส่งตัวกลับบ้านได้จนบัดป่านนี้นั้นเป็นของพม่า แต่ไทยฝ่ายความมั่นคงและกระทรวงต่างประเทศยุคนี้ไม่มีน้ำยาเท่านั้นเอง ต่างกับทรัมป์ที่เสนอให้คนอย่างนายพีคเฮกเซต พิธีกร Fox News เป็นรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ เพราะนายคนนี้เสร่อจนสุดทุเรศเวทนา ดูข่าวคืนวานซืน วุฒิสภาเชิญคนที่จะเป็นรัฐมนตรีไปตรวจสอบคุณสมบัติ นางลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ธ วุฒิสมาชิกเดโมแครตถามนายพีทแฮกเชสว่า รู้จักประเทศในอาเซียนหรือไม่ ให้บอกชื่อประเทศในอาเซียนมาอย่างน้อยหนึ่งประเทศ ปรากฏว่าคนระดับว่าที่รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐไม่รู้จักอาเซียนเลี่ยงต่อไปว่า สหรัฐมีพันธมิตรเยอะแยะในเอเชีย ทั้งเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และที่ใกล้ๆกันก็มีออสเตรเลีย ทำเอาวุฒิสมาชิกลัดดาอดรนทนไม่ไหว ต้องพูดสวนไปทันที ให้นายเฮกเซตไปศึกษามาให้มากกว่านี้ พร้อมทั้งบอกว่า ทั้งสามประเทศที่กล่าวไม่มีประเทศไหนเลยที่เป็นสมาชิกอาเซียน แบบนี้พวกสามนิ้วและจานมหาลัยทาสอเมริกันในไทยพลอยขายขี้หน้าไปด้วย คนจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมของประเทศที่เป็นเจ้าของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก จะเข้ามาต่อกรกับจีนในภูมิภาคนี้ แต่ไม่รู้จักอาเซียน คือไม่รู้จักไทย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ลาว เขมร พม่า มาเล อินโด บรูไน และติมอร์เลสเต แล้วสะเอะจะเป็นพ่อทุกสถาบันในอุษาคเนย์ ยิ่งไม่รู้จักไทยไม่รู้จักเวียดนามด้วยแล้ว เป็นแค่สากกระเบือหน้าจอ Fox News ปั่นข่าวโง่ๆให้อเมริกันชนตามบ้านนอกงมโข่งต่อไปนั่นแหละดีแล้ว อย่ามาเป็นเลยรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ นั่นนะเผลอๆจะถูกจีนเทามันต้มเอา ทำให้เสียเผ่าพงศ์อเมริกันเผือกที่ไทยซูฮกยกก้นบูชาเป็นเทวดาที่ต้องเชื่อฟังมาตลอด เมื่อวาน สิบหก มกราคม ผมเห็นสสโรมพรรคประชาชนเจียวใหญ่ ว่านายกแพทองธารที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยมาด้วยกัน เคยด่านายกประยุทธ์ที่ไม่มาตอบกระทู้ในสภาด้วยกัน ครั้นพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล นายกเพื่อไทยกลับทำตามที่เคยด่าคนอื่นเขาไว้ ถึงวันพฤหัสทีก็หาเหตุหายหัวหนีกระทู้ไปตรวจราชการต่างจังหวัดที ดูแล้วขำ พรรคประชาชนเพื่อไทย อวดอ้างเป็นฝ่ายประชาธิปไตยถล่มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ด้วยวิชามารทุกรูปแบบมาด้วยกันเป็นทศวรรษ ครั้นราชรถมาเกยเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล ทุกเรื่องที่เคยสรรด่ารัฐบาลประยุทธ์ไว้ วันนี้ รัฐบาลเพื่อไทยทำตามที่ตัวเองเคยด่าเขาไว้หมดทุกเรื่อง แล้วยังมีหน้าเรียกร้องความเห็นใจ ขอร้องอย่าขวางรัฐบาลต้มยำทำแกงประเทศ ใครร้องเรียนก็ว่าเขาเป็นนักร้องยืมมือกฎหมายฟ้องปิดปากคนที่ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ ปากประชาธิปไตยแต่หัวใจลูกหมาชัดๆนักเลงจริงทางประชาธิปไตยนะเมื่อขึ้นเวทีแล้วเขาไม่ยืมมือตำรวจยืมมือศาลไปจัดการกับอีกฝ่ายหรอก มึงมันกระจอกว่ะ ตอนตัวเองเป็นฝ่ายแค้นไม่เพียงปั่นเฟกนิวปั่นวาทกรรมเปิดคลับเฮาส์เห่าหน้าจอเอากันถึงขั้นลงถนนระดมคนจราจรเผาเมือง ตัวเองเสวยอำนาจแล้วมีใครไปกลั่นแกล้งด้วยวิธีการระยำต่ำทรามอย่างที่ฝ่ายตัวเองเคยทำสมัยรัฐบาลประยุทธ์บ้างไหม ก็ไม่มี ทุกอย่างแฟร์เพลย์ตามกติการัฐธรรมนูญ มีแต่พวกเดียวกันแต่แยกฝ่ายฟัดกันเองเท่านั้น ตอนร่วมแค้นก็กอดคอกันตอนมีสุขไม่ร่วมแยกกัน ที่เป็นรัฐบาลก็ลืมกำพืชหนีประชุมสภาตะพืช ที่เป็นฝ่ายแค้นเพราะโง่กว่าเขาก็ได้แต่ประจานด่าขลม ดูแล้วสนุกดี เข้าตามภาษิตเปียบ ทุกขตัวทุกขถัวนัว จะเอาไปใส่ตูดเขา ดันมาเข้าตูดตัว เมื่อวานหาเหตุผลาญงบลงใต้ที่นราธิวาสยะลาปัตตานีไปกันเยอะแยะทั้งแม่ทัพนายกอง ไปทำไมกัน นายกแพทองธารไปเจาะแจ๊ะชาวบ้านเซลฟี่กับชาวบ้าน ไปไกล่เกลี่ยหนี้ชาวบ้านไปกินชาชักไปให้เขาจัดฉากโครงการขุดลอกร่องน้ำปัตตานี โชว์พอเป็นพิธีหนีกระทู้สภาก็บินกลับ ผมละเสียดาย อุตส่าห์ไปถึงนราธิวาสทั้งทีท่านนายกมีภาวะสำนึกสักนิด ภาพพรรคประชาชนประชาธิปไตยฝ่ายแค้นก่นด่านายกประชาธิปไตยฝ่ายเสวยสุข ประเด็นหนีกระทู้จะถูกกลบด้วยภาพนายกขวัญใจทันที ผมไม่อยากพูด ให้ข่าวนี้พูดดีกว่า ท่านนายกไปนราธิวาสด้วยจุดมุ่งหมายนี้ อุ๊งอิ๊ง เผลอๆจะเป็นนารีขี่ม้าขาวในหัวใจคนได้ด้วยซ้ำ อ่านข่าวก่อนดีกว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สุดอาลัยฝังร่างสองตำรวจกล้าสมเกียรติผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เคลื่อนร่างสู่บ้านเกิดคลุมธงชาติไทย ครูสุวิทย์และดาบตำรวจโดมตชดผู้เสียสละปิดทองหลังพระเพื่อเด็กชายแดนใต้ จากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส เป็นเหตุให้พันตำรวจโทสุวิทย์ช่วยเทวฤทธิ์ครูใหญ่โรงเรียนตชดบ้านตืองอช่างกลปทุมวันอนุสรณ์สิบสาม และดาบตำรวจโดมช่วยเทวฤทธิ์ ครูโรงเรียนตชดบ้านตืองอช่างกลปทุมวันอนุสรณ์สิบสามบุตรชายเสียชีวิต เมื่อวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสี่จัดพิธีศพตามหลักศาสนาอิสลาม เพื่อเป็นการไว้อาลัยแก่ครูตชดตำรวจกล้าทั้งสองนายอย่างสมเกียรติผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ พันตำรวจโทสุวิทย์หรือครูสุวิทย์เป็นตำรวจผู้เสียสละโดยแท้ เป็นครูผู้มอบความรู้ให้การศึกษาบ่มเพาะรากฐานคุณธรรมแก่เด็กๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ด้วยความเสียสละและทุ่มเท ยกย่องเป็นตำรวจผู้ทรงคุณค่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผู้มีใจที่ยิ่งใหญ่เสียสละ ทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ มีหวาดหวั่นเกรงกลัวภัยเพื่อเด็กเยาวชนและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนใต้ได้มีการศึกษามีชีวิตที่ดีสร้างคุณประโยชน์แก่สังคม จนได้รับการยกย่องผ่านรางวัลสำคัญเช่นรางวัลครูดีเด่นรางวัลครูใหญ่ดีเด่นรางวัลพระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี รางวัลผู้ปิดทองหลังพระ ในงานคนค้นคนอวอร์ดครั้งที่เก้า ทั้งนี้เมื่อวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ที่โรงเรียนกงหราพัทลุง ได้มีพิธีรับร่างคลุมธงชาติไทยของพันตำรวจโทสุวิทย์และดาบตำรวจโดมช่วยเทวฤทธิ์ โดยมีพันตำรวจเอกนรินทร์คำแก่น รองผู้บังคับการตชดภาคหนึ่งรักษาราชการแทนผู้บังคับการตชดภาคสี่ในขณะนั้น นำข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดนส่วนราชการในพื้นที่และครอบครัวช่วยเทวฤทธิ์ร่วมพิธี โดยนำร่างขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับมายังบ้านเกิดจังหวัดพัทลุง ต่อมาวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา พลตำรวจโทนิตินัยหลังยานาย ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนมอบหมายให้พันตำรวจเอกนรินทร์คำแก่น รองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนำข้าราชการตำรวจตชดร่วมพิธีฝังร่างผู้วายชน พันตำรวจโทสุวิทย์ช่วยเทวฤทธิ์และดาบตำรวจโดมช่วยเทวฤทธิ์ณ มัสยิดบ้านหน้าวังหมู่แปดตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง โดยมีข้าราชการตำรวจส่วนราชการในพื้นที่และประชาชนร่วมพิธี โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าอาลัย ตำรวจกล้าครูตชดผู้พิทักษ์สันติราษฎร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปถึงนราธิวาสทั้งที นายกไปที่ศรีสาครและที่โรงเรียนตชดบ้านตืองอช่างกลปทุมวันอนุสรณ์สิบสาม วางดอกไม้คารวะแด่พันตำรวจโทสุวิทย์ช่วยเทวฤทธิ์และดาบตำรวจโดมช่วยเทวฤทธิ์ณจุดเกิดเหตุและที่โรงเรียนซักช่อ นายกแพทองธารเธอจะเป็นนางฟ้าในหัวใจประชาชนทันที ก็เสียใจ ที่มากด้วยสอพลอแต่ร่อยหรอสมองคิด คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ